เลขศาสตร์ ห้าสิบเอ็ด ความสุขสมบูรณ์ เป็นเลขดีมาก เลขห้าและหนึ่งเป็นเลขคู่มิตร เป็นดาวคู่แห่งปัญญา มักจะส่งผลให้เจ้าชะตา มีปัญญาดี มีปฏิภาณไหวพริบ ทันโลก เรียนรู้ไว จึงมักจะประสบความสำเร็จด้านการงาน กิจการ ธุรกิจ ชีวิตมักจะร่ำรวยรุ่งเรืองดี นอกจากนี้ เลขห้าและหนึ่ง รวมกันได้หก ดาวสุภโชคโภคทรัพย์ มักจะมีโชคดีทางการเงิน เรื่องทรัพย์สินเงินทอง จะสามารถหามาได้โดยง่าย เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ มีมนุษยสัมพันธ์ดี มักมีผู้สนับสนุน อุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอ เลขศาสตร์ ห้าสิบสอง นารีอุปถัมภ์ เลขห้า ดาวพฤหัส และเลขสอง ดาวจันทร์ เมื่อมาอยู่คู่กัน ดูเผินๆเป็นเลขดี ชีวิตจะประสบความสำเร็จดี แต่เลขห้ากับเลขสอง บวกกันได้เลขเจ็ดดาวเสาร์ อาจทำให้ชีวิตพลิกผันได้ มักจะมีอุปสรรคขวากหนามในชีวิต ต้องชดใช้กรรมเก่าที่มองไม่เห็น ทำให้ต้องใช้ความมานะพยายาม และความอดทนเป็นอย่างมาก จึงจะฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จได้ ถ้าเลขห้าสิบสอง เจ้าชะตาเป็นบุรุษ มักจะส่งผลให้ได้รับความเกื้อหนุนจากสตรีอย่างดีเยี่ยม เรียกว่า ดาวนารีอุปถัมภ์ เลขศาสตร์ ห้าสิบสาม เลขให้คุณปานกลาง เลขห้า ดาวพฤหัส และเลขสาม ดาวอังคาร เมื่อมาอยู่คู่กัน เป็นเลขให้คุณปานกลาง เลขห้า นำมาซึ่งความสำเร็จ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ให้ระวังเลขสาม อาจทำให้อนาคตข้างหน้า มีความพลิกผันเปลี่ยนแปลงได้ ให้ระวังบุคคลที่ไม่ปรารถนาดีบางคน เข้ามามีอิทธิพลในชีวิต จนนำไปสู่ความเสื่อม เจ้าชะตาภายใต้อิทธิพลของเลขนี้ จึงควรหนักแน่น ยึดมั่นในหลักการ หลีกเลี่ยงการคบค้าสมาคม กับคนที่ไม่น่าไว้วางใจ เลขห้ากับเลขสาม รวมกันได้เลขแปดราหู เจ้าชะตาจึงควรตั้งสติตนเอง ไม่ให้ไปลุ่มหลงกับสิ่งใดมากเกินไป เลขศาสตร์ ห้าสิบสี่ ราชาโชคและความสำเร็จ เป็นเลขมงคลดีมาก อิทธิพลของเลขนี้มักส่งผลให้เจ้าชะตา ประสบความสำเร็จในชีวิตได้โดยง่าย มีบารมี มีคนเคารพนับถือมากมาย การศึกษาจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ประสบความสำเร็จในการเล่าเรียนทุกศาสตร์ เป็นคนมีความรู้รอบตัวมาก รู้ทั้งวิชาการทางโลกและทางธรรม ฉลาดทันคน ทันโลก และยังมีเสน่ห์ที่คำพูด ปรับตัวเข้ากับสังคมได้ทุกที่ ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคง ทั้งด้านการงานและความรัก มักมีผู้คอยสนับสนุน ทำการสิ่งใดมักมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือตลอดไม่ตกอับ ความรักราบรื่น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง มักแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุร้ายแรง เลขนี้ส่งอิทธิพลต่อความมั่นคงในชีวิตดีมาก เลขศาสตร์ ห้าสิบห้า ความมั่นคงในชีวิตและสุขสบาย เป็นเลขดีมาก เลข ห้าสิบห้า ดาวพฤหัสบดีสองดวง ส่งพลังให้เจ้าชะตา มีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ลำบาก ฐานะความเป็นอยู่มั่นคง มีความเจริญก้าวหน้าดี ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต หากทำกิจการค้าขายก็จะรุ่งเรืองมีกำไร ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างดีเยี่ยม มีความเที่ยงธรรมและรักในคุณธรรมความดี เป็นคนชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนยากไร้ เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป มักเลื่อมใสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รักความสงบ ชอบเดินทางไกล มีโอกาสไปได้ดีในต่างประเทศ หรือจากถิ่นที่ตนเกิด หรือทำธุรกิจค้าขายติดต่อกับคนต่างชาติ เป็นเลขที่ให้คุณกับชีวิตมากอีกเลขหนึ่ง เลขศาสตร์ ห้าสิบหก ความสำเร็จและทรัพย์สินเงินทอง เป็นเลขดีมาก ชีวิตจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ดาวพฤหัสบดี ดาวสุภเคราะห์ หมายถึงสติปัญญา ความรอบรู้ ผู้ใหญ่ ดาวศุกร์ ดาวสุภเคราะห์หมายถึง ความรัก บ่งบอกถึงความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี หรือมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ หมายเลข ห้าสิบหก คู่ทรัพย์คู่โชค เจ้าของดวงชะตาที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของเลขนี้ มักมีดวงชะตาดี ชีวิตราบรื่น และมีความเจริญก้าวหน้า มีความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม เป็นเลขคู่ทรัพย์คู่โชค ทำอะไรก็สะดวกสบาย ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ช่วยเหลืออย่างดี มีความมั่นคงในอนาคต ชะตาชีวิตรุ่งเรือง มีบุญภาวาสนาส่ง คิดทำสิ่งใดก็ดูจะสำเร็จง่ายได้ มีอุปสรรคน้อย มีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง รักในศักดิ์ศรี หาเงินเก่ง ความรักสดใสสมปรารถนา เลขศาสตร์ ห้าสิบเจ็ด ความคิดขัดแย้งในตนเอง เลขห้า ดาวพฤหัส คู่กับเลขเจ็ดดาวเสาร์ อิทธิพลของเลขประธาน ดาวสุภเคราะห์ และประธานดาวบาปเคราะห์ที่มาจับคู่กัน ส่งผลให้เจ้าชะตา มักมีความคิดขัดแย้งในตนเองอย่างรุนแรง ข้อดีคือเป็นคนใฝ่ดี จิตใจดีมีคุณธรรม มีสติปัญญาดี เรียนรู้เร็ว แต่ข้อเสียคือค่อนข้างดื้อรั้น เอาแต่ใจตนเอง ไม่ชอบการประนีประนอม จึงทำให้มีศัตรูมาก จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จค่อนข้างยาก มักจะต้องผ่านความเหน็ดเหนื่อย และอุปสรรคปัญหานานับประการ ทำให้งานที่ตั้งเป้าหมายไว้ อาจไม่สำเร็จลุล่วง หรือทำได้ครึ่งๆกลางๆ หรือหากจะสำเร็จได้ ก็ต้องมานะบากบั่น ต้องพยายามอย่างสูง มักกำพร้าบิดามารดาตั้งแต่เล็ก หรืออยู่ห่างจากบุพการี เลขศาสตร์ ห้าสิบแปด ความลุ่มหลงงมงาย ดาวพฤหัสห้ากับดาวราหูแปด ส่งผลให้ผู้อยู่ใต้อิทธิพลของเลขนี้ มีแนวโน้มจะหลงผิด หรือเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ลุ่มหลงในไสยศาสตร์ต่างๆ ชอบเชื่อถือโชคลาง สิ่งแปลกๆมากเกินไป หรือในทางตรงกันข้าม อาจเป็นคนประเภทที่หลงศาสนาอย่างงมงาย ถึงขั้นคลั่งศาสนาได้ หลงผิดในพิธีกรรมต่างๆ มากกว่าแก่นแท้ของธรรมะ ทำให้ส่งผลกระทบกับชีวิต มักมีความคิดที่แปลกประหลาดไปจากคนอื่น เลขศาสตร์ ห้าสิบเก้า พลังความสำเร็จและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นเลขดีมาก อิทธิพลของเลขนี้ มักจะส่งผลให้เจ้าชะตา ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง ชะตาชีวิตรุ่งเรืองดี เป็นผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศ ชอบศึกษาหาความรู้ ใจบุญ มีคุณธรรม มีบารมีเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป มักเป็นคนยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นคนมีลางสังหรณ์ดีเยี่ยม มักมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ หมายเลข ห้าสิบเก้า ยังบวกได้หมายเลข สิบสี่ ซึ่งเป็นเลขแห่งความสำเร็จ มักจะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ทำอาชีพการงานใด ก็มักจะเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว คิดทำการค้าก็ร่ำรวย ดวงมีทรัพย์มีลาภยศ มีโอกาสติดต่อกับต่างประเทศ ทำธุรกิจระหว่างประเทศ หรือคบหากับคนต่างชาติต่างภาษา หมายเลข หกสิบ อารมณ์สุนทรี มีโชคเรื่องการเงิน เป็นเลขดี อิทธิพลของเลข หกสิบ มักส่งผลให้เจ้าชะตา ชอบและหลงไหลในของสวยๆงามๆ มีรสนิยมโออา ชอบความหรูหรา มองโลกในแง่ดี มีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีอารมณ์ปราณีต ละเมียดละไม มีไหวพริบดี เก่งในการแก้ปัญหา เข้าสังคมเก่ง เป็นคนที่ทันคน มักมีคนช่วยเหลือสนับสนุน เหมาะกับการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆ หรือการเงิน เลข หกสิบ ยังเป็นเลขสุภโชคโภคทรัพย์ ทำให้เจ้าชะตา มักมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง จะสามารถหามาได้โดยง่าย ไม่ต้องต่อสู้ฟันฝ่ามากนัก มีความเป็นอยู่สุขสบาย มีชื่อเสียง